จุดแบบนี้นะครับรอให้น้ำมันที่เราปล่อยออกมาเผา generator ให้น้ำมันที่อยู่ใน generator กลายเป็นไอนะครับจุดเหมือนกับเตาแก๊สธรรมดาทั่วไปนะก็คือเปิดหมุนแล้วก็ ติดแล้วครับเห็นไหมความแรงไฟออกมาสวยเลย ก็ใช้งานได้เหมือนกับเตาแก๊สนะครับไม่มีกลิ่น อ่าสวัสดีครับก็วันนี้เราจะมารีวิวเตาน้ำมันสำหรับแคมปิ้งนะประกอบอาหารนะครับยี่ห้อ APG นะครับตัวนี้มีจุดเด่นก็คือเก็บเสียงครับเสียงไม่ดังครับเป็นของจีนที่เกรดพรีเมียมครับเกรดดีมากตัวนี้การพ่นสีทำสีหรือว่าอุปกรณ์ที่เอามาใช้ เป็นส่วนประกอบนะครับมันคุณภาพดีครับเป็นทองเหลืองเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวิธีการจุดจุดยังไงนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยใช้เตาน้ำมันนะก็ มันจะวิธีจุดจะไม่เหมือนกับการจุดแก๊สนะครับเตาแก๊สนะฮะคือมันจะมีข้อแตกต่างก็คือการจุดมันจะต้องทำให้ไอตัวน้ำมันนะครับที่เรา ใส่เข้าไปในถังเนี้ยให้กลายเป็นไอก่อน เพื่อที่จะเอามาเผาไหม้นะคือถ้าเราไปเผาน้ำมันโดยตรงอย่างเงี้ยมันจะมีควันดำครับอย่างที่เราน่าจะเดาออกว่าถ้าเราเอาน้ำมันนะครับไปเผา รับรองว่าจะมีควันดำครับ แต่หลักการของไอตัวเตาตัวเนี้ยใช้ไฟนะความร้อนในการ เผาให้น้ำมันที่อยู่ในท่อนะครับกลายเป็นไอเกิดเป็นไอปุ๊บมันก็ เวลาจุดไฟมันก็จะไม่มีควันนะ เตาแบบนี้เขาใช้กันมาตั้งแต่ยุคสมัยสงครามโลกแล้วนะนานมากคือสมัยก่อนมันไม่มันไม่มีแก๊สเลยนะฮะกระป๋องแก๊สนะฮะ เขาก็เลยนิยมกันใช้กันแบบนี้นะครับ ก็มันเป็นความคลาสสิกนะของการตั้งแคมป์การแคมปิ้งนะก็ยังเป็นที่นิยมถึงจนถึงปัจจุบันนะครับเรามาดูวิธีการจุดกันนะครับก็คือหลักการก็คือเราจะต้องเราจะต้องทำให้น้ำมันที่อยู่ในท่อตัวนี้นะครับอยู่ข้างในเนี้ย มันกลายเป็นไอก่อนก็คือการเขาเรียกว่าการเผาหัวนะครับเราจะต้องเผาหัวก่อนอันนี้ตัว อี ยี่สิบ นะครับ แนะนำให้เป็นน้ำมันพวกแก๊สโซฮอล์นะครับมันจะเขม่าน้อยครับทำให้ มันไม่ตัน ปั๊มให้อากาศเข้าไปนะครับ ก็ปั๊มเข้าไปสัก สามสิบถึงสี่สิบ ครั้งก็ได้นะครับคือเราจะต้องปล่อยน้ำมันให้พ่นออกมาจากนมหนูนะครับให้ลงไปที่กรวยที่อยู่ข้างล่างนี้เป็นถ้วยครับถ้วยเล็กๆอยู่ข้างล่างนี้นะฮะแล้วก็จะจุดไฟตรงน้ำมันนะให้ไฟครับไปเผาท่อ generator นะความร้อนจะเผาให้น้ำมันกลายเป็นไอนะปล่อยน้ำมันนะให้มันไหลลงไปอยู่ในถ้วยตรงนี้วิธีการปล่อยก็คือนี่ครับเสียบตัวหมุนเข้าไปครับแล้วก็หมุนค่อยๆหมุนนะให้น้ำมันไหลนะครับเห็นไหมครับน้ำมันจะค่อยๆไหลลงมานะท่วมละนิดนึงอ่าเข้าไปอยู่ใน ถ้วยเรียบร้อยละ ตรงนี้จากนั้นเราก็จุดไฟเผาหัวก็ขออนุญาตวาร์ปมาตอนค่ำเลยนะครับเพราะว่าตอนเช้ามันไม่สามารถที่จะ ให้เห็นเปลวไฟได้ชัดๆได้นะฮะโอเค ก็จุดไปเลย จุดแบบนี้นะครับรอให้น้ำมันที่เราปล่อยออกมาเผา generator ให้ทำให้น้ำมันที่อยู่ใน generator กลายเป็นไอนะครับก็ถ้ามันไฟลุกขึ้นมาก็ไม่ต้องกังวลเลยนะเพราะว่าเป็นเรื่องปกติไม่ต้องไปตกใจครับปล่อยให้มันเผาไปเรื่อยๆรอให้มันมอดดับลงไปนะครับทีนี้เราก็สามารถจุดมันจะค่อยๆมอดโอเคครับอ่าหลังจากที่ปล่อยทิ้งไว้ประมาณนาทีถึงสองนาทีนะไฟที่ไฟเผาหัวดับลงนะครับเราก็สามารถใช้งาน เตาเราได้เลยนะก็จุดเหมือนกับเตาแก๊สธรรมดาทั่วไปนะก็คือเปิดหมุนแล้วก็ ติดแล้วครับเห็นไหมเรามาดูกันเปลวไฟสวยมากเปลวไฟก็เหมือนกับเตาแก๊สทั่วไปนะครับที่ใช้ตามบ้านนะฮะไม่มีกลิ่นไม่มีกลิ่นของ น้ำมันหลงเหลืออยู่นะ นี่ครับสีออกมาสวยอันนี้ใช้น้ำมันแก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ นะ ประมาณนี้ครับเราก็สามารถหลีได้นะอ่านี้หลีก็หลีได้ประมาณไหนประมาณนี้อ่าประมาณนี้ฮะ แล้วก็เร่งได้ก็หมุน นะครับนี้เร่ง ความแรงไฟออกมาสวยเลย ก็ใช้งานได้เหมือนกับเตาแก๊สครับไม่มีกลิ่น ไม่มีควันนะ ทีนี้เราก็มาดูวิธีการถอดล้างนะหลังจากที่เราใช้งานสามารถถอดออกมาล้างได้นะหมุนเอาตัวลดเสียงออกก่อนนะครับตัวนี้หมุนออกมาปึ๊บเอาออกมาก่อนเรียบร้อย หลังจากนั้นเราก็ใช้ครีมนะครับสอดเข้าไปในรูนี้สอดเข้าไปแล้วก็หมุนนี่ครับหมุนได้ละเห็นไหม จึ๊บเรียบร้อยใช้มือหมุนได้เลยตัวนี้หมุนออกมานี่ออกมานะเราก็จะมองเห็นน็อตนะครับสามตัวหนึ่ง สอง แล้วก็สามนะหมุนออกมาสามตัวจัดการถอดออกมาได้เลยนะครับตัวนี้ถ้ามันมีคราบเขม่าอะไรเกาะแถวๆนี้ดำๆนะครับเราก็จัดการเอาผ้าชุบน้ำหรือว่าผ้าชุบน้ำยาที่ใช้ล้างอุปกรณ์ต่างๆนะครับก็เช็ดเข้าไปได้นี่ครับไอ้พวกนี้ก็เอามาเช็ดครับถอดมาเช็ดก็ประมาณนี้ฮะที่เราจะสามารถทำความสะอาดได้นะหลักการของการจุดเตานะก็คือเราจะปล่อยน้ำมันนะให้ออกมาจากหัวตรงนี้นมหนูตรงนี้นะครับตรงปลายตรงนี้จะมี รูเล็กๆนะอาจจะมองไม่เห็น ก็เราจะปล่อยน้ำมันออกมาเสร็จให้มัน ไหลลงไปอยู่ในกรวยตรงนี้นะกรวยที่รองรับ ตัวนี้นะ ให้มันน้ำมันไปอยู่ในนี้นิดหน่อยนิดเดียวพอแล้วครับไม่ต้องเยอะอยู่ก้นๆนะครับก้นๆกรวยนะครับแล้วหลังจากนั้นเสร็จเราก็จุดไฟความร้อนมันก็จะเผาน้ำมันที่อยู่ในในท่อทองเหลืองนี้นะครับน้ำมันที่อยู่ในทองเหลืองตัวนี้ครับมันก็จะกลายเป็นไอนะจากนั้นมันก็จะพ่นออกมาเป็นไอนะพอไฟจุดติดกับไอของน้ำมันก็จะเกิดเป็นเปลวไฟของความร้อนนะครับที่เผาไหม้ได้สมบูรณ์ข้อดีของเตา APG ตัวนี้นะก็คือความเงียบครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะตันยากครับเพราะว่าเป็นระบบการจ่ายน้ำมันเป็นระบบเข็มแทงนะครับเวลาเราเปิดหรือปิดมันจะมีเข็มแทงออกมานะครับเพื่อที่จะควบคุมปริมาณของน้ำมันนะที่จะพ่นออกมานะแล้วก็ข้อดีของเข็มตัวนี้ก็มันจะช่วยทำความสะอาดนมหนูไปในตัวนะทำให้พวกคราบเขม่าจากการที่เราใช้งานนะครับมันจะไม่ไปเกาะอยู่ในรูนะสมมติมือตัวนี้นะเป็นรูนมหนูนะฮะมันจะมีเข็มแทงอย่างนี้ขึ้นมานะแทงขึ้นขึ้นลงลงนะฮะ คือใช้เปิดปิดน้ำมันนะครับ ก็เวลาเราใช้งานเนี่ยบริเวณนมหนูตัวนี้นะในรูของมันเนี่ยมันจะมีคราบของพวกเขม่านะครับ ไปเกาะ เนี่ยรอบๆนะครับ พอกๆอยู่ตรงนี้ ถ้าใช้งานเป็นนานเข้านานเข้าบ่อยเข้าบ่อยเข้าเสร็จ ก็จะพอกจนแบบทำให้รูของมันตันนะ ถ้าตันปุ๊บเมื่อไหร่เสร็จมันก็ต้องเสียเวลาในการทำความสะอาดนะฮะ ถอดออกมาล้างนะครับ แต่ถ้าเป็นระบบเข็ม เข็มตัวนี้มันก็จะค่อยๆคอยที่จะทำความสะอาดรู ทุกครั้งเวลาเราใช้งานนะครับ มันข้อดีอยู่ตรงนี้ ข้อดีข้อที่สองนะ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของพวกเตาน้ำมันนะก็คือมันประหยัดเราสามารถใช้น้ำมันได้หลากหลายนะฮะ เราไม่ต้องกังวลเรื่องแก๊สจะหมด อย่างตอนนี้ก็ใช้แก๊สน้ำมันแก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ เราสามารถดูดได้จากถังน้ำมันรถของเราได้เลยนะครับ บางทีเราไปแคมปิ้งอะไรเงี้ยเราลืมซื้อกระป๋องแก๊สกระป๋องนะ ปั๊มน้ำมันมีขายอยู่ทั่วทั่วที่ไหนก็มีขายนะครับ แต่ถ้าเป็นแก๊สกระป๋องนี่มันหาค่อนข้างจะหาซื้อยากกว่าน้ำมันนะครับ แล้วก็ประหยัดกว่าด้วย ถังตัวนี้ความจุห้าร้อยมิลลิลิตรก็ครึ่งลิตรนะครับ ใช้งานได้ ผมว่าครึ่งลิตรนี่ใช้งานได้ ถ้าต้มน้ำก็ได้เป็นสิบสิบหม้อนะครับ คือประหยัดมาก ซื้อครั้งเดียวก็ใช้งานได้ระยะยาวครับ ประหยัดแก๊สกระป๋องกระป๋องหนึ่งก็ประมาณสักห้าสิบบาท น้ำมันลิตรละยี่สิบกว่าบาทก็ได้สองลิตร สองลิตรนี่ใช้งานผมว่าโอ้โหใช้จนลืมอะครับ ได้เป็นร้อยทริปครับ